เทหน้าตัก กราบสวัสดีครับผมกลับมาพบกับเทหน้าตักโป๊กเกอร์พากย์ไทยโดยเบลขอบสนามไม่ให้เสียเวลาเวลาครับวันนี้มากันที่รายการ Triton Poker Cyprus สองพันยี่สิบสอง กันนะจ๊ะอ่ะเริ่มมา hand นี้โอ้โหต้องบอกว่าโคตรเดือดเลยครับเดี๋ยวไล่ action ให้ใหม่นะครับเพราะว่ากล้องมันจับมาไม่ทันคือ hand นี้เนี่ยพี่เจสันคูณเปิด open raise มาที่แสนห้าด้วยไพ่เอ็ดเอ็ด action มาถึงพี่โปเต็นร่างทองขวัญใจมหาชนของเราครับอยู่ดีๆจัดการ three bet ไปด้วยแหม่มสิบดอกจิกอยู่ตำแหน่ง big blind ครับ action วนมาถึงพี่คูณอีกครั้งไม่ต้องคิดอะไรแล้วครับมีคู่เอ็ดเอ็ดในมือขนาดนี้จัดการ four bet ออกไปนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน ชิปครับนี่เป็นประมาณสองเท่าจากที่โปรเตน bet ออกมาเลยฮะต้องบอกว่าโคตรเดือดเลือดสาดเลยพี่น้องเอ้ยอ้าวแม่งเดือดถึงขนาดนี้มีสิทธิ์ที่ dealer จับ action ไม่ทันกันเลยครับตรงนี้ต้องอธิบายกันยกใหญ่ก่อนที่โปรเตนขวัญใจมหาชนจะตัดสินใจ call ไปนะจ๊ะอ่ะมาดู flop flop เปิดออกมาเป็น เก้า สี่แหม่มดอกจิกไปสองครับโอ้โห ผู้บรรยายถึงขนาดอุทานออกมาว่า what a flop เหี้ยอะไรเนี่ยคือมันออกมาเป็นแบบนี้ต้องบอกว่าแม่งชวนให้ตีกันฆ่ากันแบบที่สุดเลยครับแต่ด้วยตำแหน่งที่เสียเปรียบครับโปเต้เราเลยเลือกจะเช็คไปก่อนพี่คูณตัดสินใจ bet ออกมาเล็กๆที่ สองแสนครับประมาณว่ามึงก็มาดิเต้นนะ action มาถึงโปรเต้นของเราครับคิดไปคิดมาครับยังไงตัดสินใจ all in เทหน้าตักนี่มัน branding ของกูนะคือโปรเต้นเนี่ยพูดไม่ทันขาดคำพี่คูณแม่งเปิดเอ็ดเอ็ดออกมาคิดดูโอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่คอไวแบบนี้เอาฉายาพี่คูณคอไวไปเลยครับ <laughs> มาถึงเวลา flip กันแล้ว turn เปิดออกมาเป็นสามหัวใจยังไม่ติดอะไรครับดูสีหน้าโปรเตนตอนนี้ให้ดีฮะแววตาสิ้นหวังมากๆริเวอร์เปิดออกมาเป็นสิบหัวใจครับโอ้โหดู action ของโปรเตนขวัญใจมหาชนคนไทยของเราครับถึงกับทุบโต๊ะพูดออกมาว่า ten โอ้โหสุดเหวี่ยงริเวอร์เปิดออกมาแบบนี้ผมว่า dealer แม่งส่งตรงมาจากแอป เอ็น แปด ชัดๆครับโอ้โห ใช่เลยใช่เลยสปอนเซอร์ส่งมาชัวร์คือดอกนี้เนี่ยเล่นเอาจากพี่คูณคอไวกลายเป็นพี่คูณคอตกเลยครับส่งเอ็ดเอ็ดมาให้กูตายชัดๆไอ้เฮ้ยเอ้ยถามนิดนึงถ้าเป็นเพื่อนๆชาวเทหน้าตักจะตัดสินใจ call four bet อย่างไรครับมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะจ๊ะเฮ้ยเดี๋ยวดิ เฮ้ยเบลไอ้บ้ามึงมึงมึงมาพากอะไรสองนาทีจบแล้วเหรอ hand เดียวได้ไงอะเอางี้เดี๋ยวแถมให้แบบเบิ้ลๆอะเป็นโป๊กเกอร์พากย์ไทยพิเศษใส่ไข่กับ moment สุดฮาสไตล์โปรไทยโปรเต็นน้องชายของผมอีกสักนิดแล้วกันนะฮะอ่ะข้ามมาตรงนี้หน่อยเริ่มมาถึงปุ๊บนะครับโปรเต็นจัดการ open raise ไปด้วย king ห้าหัวใจที่ หมื่นหกพัน ชิปครับ action มาถึงเจ๊เคนนี่สาวแซ่บประจำรายการที่มีฝีมือการเล่นที่ผมบอกเลยครับชัยยามิตรชัยมาเลยฮะคือไม่ธรรมดานั่นเองอ้าวยังไงตัดสินใจ call ตามมาลุ้นด้วยไพ่แหม่มเก้าเข้าหลามตัดโอ้โหสงสัยกลัวบรรยากาศมันตึงเกินอยู่ดีๆโปรเต้นของเราครับหันไปหาพี่อีวานแล้วก็บอกเฮ้ยพี่กูขอยืมแว่นมา act หน่อยขอขอขอแว่นหน่อยเอ้ย ล่ะแม่เอาแว่นมาใส่แล้วก็ยิ้มหวานให้เจ๊เคนนี่ไปทีครับอ๋อ act นี้ทำเอาโปรโป๊กเกอร์ถึงกับฮากันยกโต๊ะโอ้อย่างชอบเลยโปรเต้นกูนี่อ่ะมาดู flop flop เปิดออกมาเป็น king หก เจ็ด ตรงนี้โปรเต้นครับติดคู่สูงสุดไปแล้วครับตัดสินใจเช็คไปครับเจ๊เคนนี่คิดอยู่นิดๆเว้ยยังไงดีวะตัดสินใจเช็คกลับไปแล้วเจ๊แกก็ยื่นมือไปหาโปรเต้นก่อนจะพูดว่าอ่ะตาคุณนะแหมอารมณ์ดีไปถึงไหนเนี่ยได้ใบไหนมาจ้าใบชาหรือเปล่า turn เปิดออกมาเป็นเก้าโอ้โหไอ้แว่นนี้มันแว่นพิเศษนี่ว่ะเชี่ยใส่ปุ๊บติดคู่ปั๊บเลยว่ะ action โปรเตนครับยังไงฮะจัดการ bet ออกไปที่ หมื่นหกพัน ชิปตรงนี้เนี่ยเจ๊เคนนี่คิดไม่นานก่อนจะตัดสินใจ call ไปครับแล้วก็ส่งแว่นต่อไปให้พี่โวเกลซังครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเล่นรอบนี้พี่โวเกลซังคงอะไรของมึงวันนี้อีหยังวะเออริเวอร์เปิดออกมาเป็นสี่ข้าวหลามตัดครับโอ้โหโปรเตนชนะ pot นี้ไปได้คือที่ขำเนี่ยปกติ character พี่โวจะคือโหดเงียบๆปิดหน้าปิดตาเล่นรอบนี้ครับโดนแว่นพิเศษถึงกับยิ้มยิ้มไม่หุบเลยยิ้มไม่หยุบพ่อมึงโอ้โหเล่นกันสองคนยังอุตส่าห์ชงมาให้กูแล้วกูต้องเป็นคนเอาแว่นไปคืนให้พวกมึงอีกแหม <laughs> คือจริงๆแล้วนักกีฬาโป๊กเกอร์เนี่ยเขาไม่ได้เครียดไม่ได้ตึงกันตลอดเขาก็ติดห้างพวกเรานี่แหละครับอ่ะไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมนะจ๊ะชอบใจชอบใจก็กดไลค์กับเทหน้าตักโป๊กเกอร์พากย์ไทยด้วยเด้อ